นี่คือรองทางครับ
ลองทางก่อน
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขณะนี้เรารอท่านประธานนะคะเพื่อจะมาทำการพิธีส่ง
เจ๊บอยสี่ตัว
ควายนะคะ
เชิญนะครับทั้งสี่ตัวอยู่ในลู่เลยนะครับ
สองคู่นะคะ
จับภาพไปเลย
ตากล้องถอยให้เขาหน่อยนะครับตากล้องเดินมามุมนี้ให้หมดเลยนะครับ ช่างภาพนะครับสื่อมวลชนทุกแขนงนะเชิญมาทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับสื่อมวลชนไม่อยู่
แล้วนะครับ
แล้ว
ควายเปิดสนามของจังหวัดชลบุรีเราในวันนี้นะครับไปแล้วนะครับสวยงามนะครับสวยงามเฮ้ ลูกที่หนึ่งนะครับเพราะเวลานี้ควายสี่ตัวเราก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับเราขยับให้นะครับมันก็ไม่อันตรายกับคณะกรรมการนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับรักษาระยะห่างนะครับตามมาตรการของรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับด้านมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับรักษาระยะห่างนะครับใส่แมสนะครับแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับ
ขี้ก่อนครับ
ล้างมือบ่อยๆนะครับ
ปวดขี้
ในการงานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีปีที่
ปวดขี้ปวดขี้ก่อน
149 ของจังหวัดชลบุรีปีนี้นะครับกระบือไทย ดังไกลไปทั่วโลกนะครับแต่ยังไงเราต้องรักษาระยะห่างของเราอยู่ดีนะครับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับมาหมดเลยนะครับจิ๋วซุปเปอร์มาหมดเลยนะครับ
มาหมดเลยนะครับในเต็นท์พักควาย5 รุ่นเลยนะครับกรรมการว่างั้นนะ เหรอ เอาไง ผมบอกแล้ว
มาเป็นคลอกเลยครับ
เอามาเลยพักในเต็นท์พักควายตรงนี้เราก็ฉีดสีพ่นเบอร์กันตรงนี้เลยนะครับ
โอ้
กรรมการฉีดสีให้เขาเลยนะครับ
ยังไม่ได้เขียนเลขนี่หวะยังไม่ได้
ฉีดสีเลยฉีดสีเลย
เอาควายมาอยู่ข้างนอกก่อนครับที่จะแข่ง กรรมการเช็คด้วยนะครับเอาควายอยู่ข้างนอกก่อนนะครับจะฉีดสีตรงนี้เลยนะครับ ฉีดได้เบอร์ก่อนแล้วก็จะมาดูเรื่องรอบกันนะครับมาจับรอบ
มากี่ตัว ไปได้เข้ารอบแล้วนะ
ตัว
ใคร เอาควายมาครับมานอกสนาม ด้านนี้นะครับ ฉีดได้เบอร์เสร็จแล้วมาแจ้งชื่อครับ ได้เบอร์เสร็จแล้วแจ้งชื่อ
รุ่นที่5นะครับเราเน้นควายรุ่นที่5มานะครับ
ครับ สื่อมวลชนระมัดระวังนิดนึงนะครับสื่อมวลชน กรรมการ เอาขาอยู่ตรงเส้นหมดนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นผู้ชมเป็นพยานเทียบจะได้รู้ด้วยว่าตอนปล่อยเราทำยังไง นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเอาขาเกินเส้นนี่ ไปแล้วครับรอบแรกไปแล้วครับเอาตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว อ๋อตกก่อนนี่ไม่ได้นะครับ ตกก่อนไม่ได้